ฮัลโหลทุกคน มาแกะกล่องอากาบงกันนะคะคลิปนี้ ก็คือแบบว่าได้มาตั้งแต่ เดือนนี้เดือนอะไรมกราใช่ไหมได้มาตั้งแต่เดือนธันวาประมาณปลายเดือนธันวาประมาณวันที่20ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่ายังอยู่ต่างจังหวัดอยู่ก็เลยยังไม่ได้แกะ กลับมาก็แบบว่าทำโน่นนี่นั่นหลายอย่างก็เลยยังไม่ได้แกะนะคะทุกคน วันนี้เราก็ได้ฤกษ์ได้ยามที่จะแกะแล้วล่ะเนาะ ตัวนี้จะเป็นอากาบงเวอร์3นะคะทุกคนที่บูสั่งมา เรามาแกะกันเลยดีกว่า ตื่นเต้นมากนะ สั่งจาก ไอ้นี่เลยนะ Official เลยนะทุกคน สั่งจากร้านที่เขาสั่งจาก Official อีกที เพราะว่าอันนี้ที่โบสั่งมาเขาส่งทางเรือนะคะทุกคน มันจะมีส่งทางเรือแล้วก็ส่งทางเครื่องบินใช่ไหม ของโบสั่งรอบเรือไง เพิ่งมาถึง คนอื่นเขาอาจจะได้หมดแล้วนะ แต่เราอะเพิ่งได้ ไม่เป็นไร ได้เหมือนกัน วิ เกือบเฉียดนิดเดียว ของแถม ถ้าลงลึกกว่านี้ขาดแน่นอน นี่ แล้วมาแล้วมาแล้ว ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้นเหมือนรอบที่ได้เวอร์2เลย ยังมีอีกนะ โบเห็นหลายคนเขาได้แล้วเขาเอาไปคอนเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แต่เรานั้น ยังลีลาอยู่ แต่มันก็แอบเร็วเหมือนกันนะ ตอนแรกเขาบอกว่าจะได้เดือนมกราประมาณกลางเดือนมกราใช่ไหมสรุปเดือนธันวาก็ได้แล้วเลย อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วสีขาว สามชั้นกันเลยทีเดียว แพ็คของมาดีมากเลยร้านนี้ โอเค อุ้ยข้างในก็มีของแถมอีกอ่ะ ซื้อ นี่ของแถม น่าจะเป็นซองใส่อากาบงแหละ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ ติดบง นี่เป็นอย่างนี้หน้าตา สวยเนาะ แค่กล่องก็สวยแล้วอ่ะทุกคน นี่ ข้างกล่องก็จะเขียนว่า I got seven นะคะทุกคน JB Mark Jackson พักจินยอง ยองแจ แบมแบม ยุกยอม ครบ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
อ่ะ เรามาแกะข้างในกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ตื่นเต้นอ่ะ มีคมมากระวังดีๆ อุ๊ยฉันตื่นเต้นอีกแล้วเธอทำไมฉันมีความตื่นเต้นทุกครั้งที่แกะอะไรเกี่ยวกับแบบว่า GOT7 อ่ะ เอา ยังไงเนี่ย แกะจะได้ละพ่อแม่พี่น้อง อ๋อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้มีช่องเห็นปะ
มีหูด้วย
แล้วก็มีสายด้วยนะคะทุกคนดูดีๆนะอย่าเอาไปทิ้งนะทุกกล่องจะมีสายแถมนี่ สายห้อย
มีอะไรอีกไหม
ผู้หญิงก็ต้องดูแล้ววะ ออกมาดูก่อนกันนะ อ๋อนี่มีคู่มือ ไม่มีแล้ว รอบนี้โบจะเก็บกล่องไว้เพราะว่าอากาบงเวอร์2โบไม่ได้เก็บกล่องไว้นะคะทุกคน ขอเก็บกล่องไว้แล้วกันรอบนี้นี่ก็จะมีคู่มือ อย่างนี้นะคะทุกคน ซึ่งเป็นภาษา เอ้าทำไมอ๋อภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ภาษาจีน ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็มีทุกภาษาเลย นี่ คู่มือแล้วเราค่อยมาดู นี่แล้วก็มีอันนี้ สายห้อย แต่ว่ารอบนี้เหมือนจะเป็นสายใหญ่กว่ารอบที่แล้วเหมือน เป็นสายใหญ่กว่าเวอร์2นี่ อ่ะ เบิกตัวน้องกันเลยดีกว่า นี่เจ้าอ้วนปุ๊กทุกคน อ้วนปุ๊กมากนกตัวใหญ่มากเลยอ่ะอุ้ยบุมตื่นเต้น เดี๋ยวไปกรีดขาด ชึบชึบ
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love.
ทุกคน เวอร์3นะดูจากแท่งแล้วอะคือน้องมีความอวบอ้วนมากๆแล้วก็ น้ำหนัก หนักกว่าเวอร์2อยู่นิดเดียวนิดหน่อย รวมกับใส่ฐานแล้วน่าจะไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ นี่แล้วก็ตัวนี้นะทุกคนบัวจะให้ดูตัวนกของน้องอะตัวปีกอะ ตัวนกของน้องอะพูดแล้ววะตัวปีกนั่นแหละปีกเขาจะเป็นซิลิโคนยางนะคะทุกคนซึ่งเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันแกะได้นะ ลองแกะดูไหม อ๋อนี่ น้องแกะได้จริงๆแล้วก็จะมีรูๆแต่ว่าอย่าแกะดีกว่า ไม่แกะแล้วกันเนาะ เสียไปคือเก่า
มันเป็นเทปกาวอยู่
นี่แล้วก็จะมีปุ่มกดตรงนี้นะคะทุกคน เหมือนไมค์เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีที่ห้อยตรงนี้ ห้อยเลยแล้วกัน เป็นการรีวิวแบบว่า ตื่นเต้นนิดนึงนะ เอาใส่ยังไงอะ ช่วยหน่อย
เอามา
ใส่เองไม่ได้มันต้องแบบหาอะไรช้อนขึ้นนะพี่วอม น้องไม่ช้อนเอ้า ทำไมใส่ได้อะ
ว่าต้องช้อนต้องอะไร
ทำไมโบใส่ไม่ได้อะ โอเคนี่สายห้อยเรียบร้อย อ่ะ มาดูตรงใส่ถ่านกันดีกว่า ใส่ถ่านตรงไหนเอ่ยนี่ปะต้องเปิดตรงนี้เหรอ เออเปิดตรงนี้จริงด้วยปะ เอ๊ะ
นั่นแหละ
อ๋อเขาจะมีแยกออกมาแบบนี้เลยทุกคนที่ใส่ถ่าน ตัวนี้ใส่ถ่าน3ก้อนเหมือนกันกับเวอร์2นะคะทุกคนเวอร์2ก็3ก้อนเนาะเราจะลองใส่ถ่านกัน อย่างนี้เหรอ1 2อุ้ยที่ใส่ถ่านน่ารักมากเลยอะ3ได้ยังไง
แล้วจำได้ไหมว่ามันอยู่ฝั่งไหนเมื่อกี้
ก็ต้องเอาขั้วบวกขั้วลบต่อกันถูกไหม
นี่อ่ะ โอเคเอาทางนี้แหละ
โอเคเข้าไปแล้วนะทุกคน เอาคือบัวขาวสั่น หมุน ชึบโอ้ ปิดง่ายเปิดง่ายมีความแบบว่าเป็นเกลียวแบบดีมากอะ แต่รู้สึกว่าด้ามจับเขาอะจะมีความแบบว่า ขาวด้านไม่ได้ขาวเงาขาววาว
กันหลุดมือ
แอบไม่แน่นนิดนึงนะทุกคนหรือยังไงอะ อ๋อมันต้องหมุนให้สุดปะ
หมุนให้ตัวหนังสือมันตรงกับสวิตช์อะ
อ๋อเออมันต้องกลึกมันต้องกลึกนะทุกคนเวลาหมุนต้องกลึกนะไม่งั้นถ่านไหลออกนะอ่ะเราจะมาเปิดกันเลยนี่ อุ้ย สวย มีกี่เวอร์ชัน กระพริบเหมือนกัน กระพริบเร็ว
ปิดหมดแล้วมี3อัน
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยถ้าเปิดธรรมดาที่ไม่ใช้แอปอ่ะเขาจะมีแบบ3ระบบนะคะทุกคนแต่ว่ามันจะมีแบบเชื่อมต่อแอปอีกตอนนี้อากาบงเรียงรายกัน2ตัวเนาะโบจะมาทำการเชื่อมต่ออากาบงเวอร์3ทุกคนดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนเริ่มเลยค่ะพี่วอม
เริ่มจากเปิดอากาบงก่อน
เปิดบงก่อน
กดให้มันเป็นสีฟ้าเปิดไว้เฉยๆทำไมล่ะไม่เปิดบลูทูธให้มันจะเห็นไหม
เห็นปะ ฟ้าแล้วเมื่อกี้ ขึ้นมาจ้ะ
got7 Stick
ไลท์ ไลท์
Light Stick 3เชื่อมต่อแล้ว แล้วก็ไปเปิดแอป กดให้มันเป็นสีฟ้ากระพริบ
กดอีกที เอาไม่เขียวอ่ะ
กดค้างไปเรื่อยๆกดอีกที เป็นสีฟ้าเราก็ เริ่มเข้ามาที่แอปแล้วก็มาที่โหมด ตัวเองหรือ soft mode กดเชื่อมต่อ
โบจะบอกว่าถ้าเป็นโหมดคอนเสิร์ตอะหน้างานอะเขาจะจัดการเองนะคะทุกคนอันนี้ที่เราเปิดให้ดูเนี่ยจะเป็นโหมดที่แบบว่าเราควบคุมเองเนาะควบคุมสีเองอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน อ่ะ
ตอนนี้เชื่อมต่อแล้ว
นี่ก็จะเป็นสีขาวแล้ว
อันนี้เป็นสีเริ่มต้น
เริ่มต้น
ก็สามารถปรับเป็นสีน้ำเงินได้ น้ำเงิน
ชมพู
ชมพูแดง ส้ม ความเข้มของสี ฝั่งนี้ ถ้าสว่างก็คือฝั่งนี้ โหมดกระพริบก็ได้ กระพริบเอากระพริบเราต้องกดเองนะ
โอเค
ต้องเป็นสีเขียว มันสามารถตรวจสอบสถานะแบตเตอรี่ของ อากาบงได้
หมายถึงตัวแอปใช่ปะ
<coughs> ใช่ ตอนนี้แบต 100% โอเค ไอ แอป สำหรับแอป
ไม่มีปัญหา
ก็มีโหมดอยู่ประมาณนี้
ถือว่าเชื่อมต่อแอปได้ปกตินะคะทุกคน บงของเราตัวนี้เนาะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคนการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันของเราถ้าใครงงๆก็ดูในคู่มือได้นะคะทุกคนมีคู่มือภาษาไทยบอกอยู่
มีภาษาไทย ง่ายๆ
นี่ง่ายๆ อ่ะต่อไปโบจะมาเปิดสีให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นสีเขียวสว่างเท่ากันไหมระหว่างเวอร์2กับเวอร์3อุ๊ย เท่าที่มาลองชั่งดูนะทุกคนรู้สึกว่า เวอร์3หนักกว่าจริงว่ะ ด้วยความที่มันใหญ่กว่าตอนแรกโมนึกว่าใส่ฐานแล้วมันจะไม่มี
วัสดุด้วยแหละ
มันจะมีความหนักที่แบบว่าต่างกันนี่ดูจากตรงนี้แท่ง <laughs> แค่นี้ก็ต่างแล้วไหมอะแต่น้องนกอะบอกว่าเวอร์2นกใหญ่กว่าปะ เนาะ รู้สึกว่านกเวอร์2จะใหญ่กว่าแต่ว่าแท่งอะเวอร์3จะอวบอ้วนกว่าอะเรามาดูสีเขียวกันเลยดีกว่านะคะสีประจำตัวเนาะ ไปเริ่มเลย เอาบอติดอ๋อต้องกด on ก่อน นี่ สังเกตดูง่ายๆเลยว่า ตัวเดิมใช่ไหมเขาจะมีเลข7เป็นก้อนๆอยู่ข้างใน อันนี้ก็เปรียบเสมือนแบบว่าอากาเซ่โอบอ้อมโอบอ้อมอะไรวะ อากาเซ่โอบอุ้ม GOT7 ไว้นะคะ นี่ ตัวนี้เนาะเวอร์1แล้วก็เวอร์2แต่ถ้าเป็นเวอร์3อย่างเงี้ยโบไม่แน่ใจอะว่าเขาออกแบบมายังไง เหมือนแบบ ถ้าเป็นโลโก้ของเขานะ มันจะเป็นเหมือนประมาณว่าจากที่อากาเซ่เคย ปกป้อง GOT7 ตอนนี้จะกลายเป็น GOT7 จะ ปกป้องอากาเซ่ของเขาอะไรประมาณนั้นเลยทุกคน นั่นแหละ นี่โหมดเหมือนกันกระพริบคล้ายๆกันเลย นี่ สวยงาม ตามท้องเรื่อง ตัวนี้ก็คือปิดแล้วก็คือปิดเลยไม่มีโหมดสวิตช์ on off นะ ตัวนี้ก็จะมี on off ก็ตอนนี้โบคิดว่าหลายคนทุกคนแหละไม่ใช่หลายคนอาจจะมีตัวอากาบงเวอร์3กัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคงไม่มีใครไม่มีเนาะ คงน่าจะมีเอาไปดูคอนกันเรียบร้อยแล้วแหละ ต่อไปก็ต้องหาบ้านให้น้องเขาอยู่ก่อน ก่อนที่จะมีบ้านก็ต้องอาศัยอยู่ในกล่องก่อนนะ นกน้อยของพี่นะ ต่อไปนี้เราจะดูแลดีๆ โบจะบอกว่าเวอร์2ของโบอะที่ไปดูคอน JB อะโบเอาไปฟาดมาด้วยนะ คือกรี๊ดแรงเกินอะก็เลยฟาดเหล็กไปหนึ่งที แต่ก็ดีที่ไม่เป็นไร เอออะโอเค ก็สำหรับการรีวิวอากาบงของเราคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้แหละไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วก็ถ่ายอะไรแบบว่าแสงฟงแสงไฟอะไรใดๆให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็โบจะบอกว่าร้าน ฝากร้านให้เขานิดนึง เพราะว่าเขาให้ของแถมมาน่ารักมากเลยอะทุกคน ให้สติกเกอร์ตัวเนี้ย น่าจะมาติดบงอะแล้วก็ อันนี้จะเป็น เหมือนถุงผ้าใส่อากาบงมั้ง คิดว่านะ แต่โบจะไม่แกะเพราะมันน่ารักมาก ชื่อร้านนะคะ ทุกคนร้านนี้นะที่โบสั่งนะอยู่ข้างล่างเนี่ยโบใส่ไว้ข้างล่างให้ดูนะคะ ว่าโบสั่งจากที่ไหนเนาะ ร้านส่งเร็วมากนะคะ หลังจากที่แบบว่ามาจากเกาหลีแล้วก็พอมาถึงร้านร้านก็แบบส่งไวมากเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน igot7 EP หน้านะคะโบจะเอาอะไรมารีวิว หรือว่าจะถ่ายอะไรเกี่ยวกับ GOT7 ของเราก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โบด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย